อยู่ในรถแท็กซี่แล้วนะครับกำลังไป airport นั่งถ่ายไปถ่ายไปพากไป
เจ็บอะไรอ่ะ
ให้ก็ดูมอเตอร์ไซค์ ว่ามันนรกขนาดไหน
พี่
นรกไหมครับ โอ้โห
แยกวัดใจ
นะฮะ
ดู
มอเตอร์ไซค์เป็นพันๆคันนะ แต่แปลกนะมอเตอร์ไซค์วิ่งกันเยอะๆไม่มีใครชนกันเลย
บ้านเราคงแบบได้ยินเสียงโคม
บ้านเราคงเขาโคมคามโคมคามกันตลอดแล้วแหละ
ที่นี่ไม่มีเด็กแว้นด้วย
ดูทางนี้มั่งทางนี้ นั่งอยู่ตรงนั้นนั่งแหงวนะครับหัวดำๆนี่แหงว <laughs> อย่าชูนิ้วกลาง ถ้าชู3นิ้วมันมีความหมายนะ รู้ยังชู3นิ้วคืออะไร ไม่ใช่ I love you นะ แต่น่ารักนะครับใส่หมวกกันน็อกกันทุกคนเลย
บางทีมาทำงานที่นี่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ป่าวะ
สมาชิกในรถนะครับ อีครู น้องล่าม ไอมิ กลับห้องนอนตี 3เมื่อคืน ไปถ่ายโบสถ์ตอนตี 3อะไรหนาว
ยังไม่มีไขมัน
ดูรถนะฮะ สวนสาธารณะที่เห็นนี่เมื่อคืนนั่งดูดปากกันอยู่นะครับ ไม่รู้ใครก็ไม่รู้เดินผ่านมันดูดปากกันอยู่ ดวบดวบดวบเลย สู้เด็กไทยไม่ได้เด็กไทยดูดปากกลางสยามเลย
ถนนเส้นนี้พิเศษพี่กาย
ว่า
3 เลนมอเตอร์ไซค์2 เลนรถ
นี่ใช่ไหม
อ่า
3 เลน จริงๆว่ะ ให้มอเตอร์ไซค์ขี่กัน3 เลนนะ เมื่อกี้แท็กซี่ไปรับเราหน้าโรงแรมนี่ต้องปีนขึ้นฟุตบาทนะครับ
เนี่ย
จอดริมถนนไม่ได้ ทับมอเตอร์ไซค์ มหาศาลมาก
เขาแต่งตัวไม่ค่อยจัดคนไทย
เนี่ยนี่เจาะจงถ่ายตามแยกให้ดูความวุ่นวายนะจริงๆตอนเย็นๆวุ่นกว่านี้นะ นี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะนี่ดูเข้ามากันเลยเห็นไหม โอ้โห ที่เวียดนามนี่ไม่มีแต่ขับไม่ได้นะครับ ยางแตกยังพอบดล้อไปได้นะ ถ้าแต่เสียนี่จอดทิ้งเลย เขาเปิดเพลงอะไรเราฟังก็ไม่รู้ฟังไม่ออก
ไม่นั่งรถบนรถโดยสารก็เปิดอ่ะ
<laughs> เพลงเนี้ย
ใช่ไหม จะนอนยังต้องเปิดกล่อม
กบเสียงเอก ไม่ดีเหรอ
เราเป็นซีโดแก๊งชุดแรกที่จะกลับวันนี้นะครับ อีกชุดหนึ่ง10 กว่าคนนี่จะกลับตอนบ่าย สัญญาณไฟแดงนี่ไม่ค่อยมีผลกับตอนเย็นนะครับตอนเช้านี่เขาต้องจอดนะ แต่เย็นๆนี่ไม่มีผลนะครับ
นับก็นับไป
เมื่อวานไกด์บอกว่าอะไรนะไกด์บอกว่าบ้านเราขับรถ ชิดซ้าย
อือหือ
เอาเพลงมาโมได้เต็ม steam เลยนะ
เขาบอกว่าบ้านเราขับรถชิดซ้ายเมืองไทยขับรถชิดซ้ายประเทศเขานี่ side by side ครับไม่มี side มันไปกันทุกเลน
ไฟแดงอย่าคิดว่าจะข้ามถนนได้
โอ้โหนรกครับ ไฟแดงนี่ถ้าสองคนอย่าข้ามนะครับ
ต้องไปเป็นกลุ่ม
เพราะมันจะไม่ฟังคุณ คุณต้องไปกันเป็นก้อน ใช่ไหมอ้วน
ถ้ามาเที่ยวเองอย่าข้ามถนนเองต้องหาคนเวียดนามเป็นไกด์พาข้าม
โอ้ยสาวนั่งหน้าป้าเมย์สวยอยู่
นะฮะโทรศัพท์มาก็ไม่สนใจนะครับ driver จะคุยซะอย่าง โทรศัพท์มา แกรับทันที
ที่นี่ไม่มี small talk
ไม่มี ไม่ต้องหาบลูทูธ เป็นเมืองที่มี 3G ทั้งเมืองนะแต่ไม่ค่อยเห็นใครเดินกด BB น่ารักมากไม่เจอผี BB เลย เจอแต่กะเหรี่ยงไทยเนี่ยเดินจิ้ม Galaxy Tab อยู่นะครับ ที่เห็นจอดติดไฟแดงกันนี่เห็นได้เฉพาะตอนเช้าๆนะครับ หลังบ่าย4 โมงไปแล้วนี่ไม่ต้องเห็นสภาพนี้แล้วครับไฟแดงเขาก็ไม่สนนะ มอไซค์เจ๋งสุด ยังไม่เจอใครใส่ชุดอ่าวใหญ่กันเลยนะ จริงป่ะ อ๋อนี่ผู้สาวเสื้อส้มนี่ ผู้สาวเสื้อส้มนี่ ชุดส้มชุดส้มโอ้ยใส่ชุดอ่าวใหญ่เนาะน่ารัก ตายแล้ว7 นาที ปิด1คลิปก่อนนะครับเดี๋ยวต่ออีก1คลิป